สวัสดีครับผม กบนาครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับเฮียตี๋ เฮียตี๋ครับมันซื้อเลข35โตละหมื่น มันออก38ซื้อ35ออก38คือบ่ออกใกล้กว่านี้แน่เพิ่นว่า มื้อนี้ครับผมได้คุยกับเราครับ หลังจากที่ว่าเลขออกเนี่ยคือผมได้คุยกับเฮียตี๋ครับ เฮียตี๋เราก็ คุยกับผมมาฝอยเรื่องต้นเลขนะ ถามว่าเฮียตี๋ถูกเลขไหมงวดที่ผ่านมา35โอ้38เฮียตี๋ไม่ถูกนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่ว่าผมได้คุยกับแกครับแกบอกว่า ใกล้จะสิ้นปีแล้ว แกก็เลยแกจะขอตามเลขตรงที่ว่ามันกำลังจะออกนี่แหละ งวดวันที่1ธันวา แกซื้อ35นะครับมันออก38แล้วแกก็จะซื้อเลขครับพวกนี้ครับ35 38 38มันออกแล้วแกก็เลยคิดว่าแกจะซื้อเลข58งวดนี้เฮียตี๋แกบอกว่าแกจะซื้อเลข58นะครับ แล้วแกจะซื้อเลข3ตัวเป็นเลข258 358 958นี่คือเลขที่เฮียตี๋แกจะซื้อครับ งวดวันที่1ธันวาคม67ผมบอกเลยล่ะนี่คือเลขที่เฮียตี๋จะซื้อ แกซื้อ35มันออก38งวดนี้แกก็เลยจะซื้อเลข58แล้วก็จะซื้อเลข258 358แล้วก็958นี่เฮียตี๋แกบอก แกจะซื้อเหมือนเดิมครับโตละหมื่น อย่าไปซื้อเหมือนเฮียตี๋ครับแต่นี่คือเป็นความชอบส่วนตัวของเฮียตี๋ที่ว่าแกจะซื้อ ผมก็ได้บอกกับเฮียตี๋เรื่องเกี่ยวกับตุ้มมงคลอยู่ว่าผม ก็ จะให้ทุกคนบูชาจนถึงวันที่5ธันวา แกก็บอกว่าแกก็ได้เยอะพอสมควรแล้วครับทั้ง เฮียตี๋แล้วก็ทั้งซอครับแกก็ได้เยอะประมาณหนึ่ง วันนี้เฮียแล้วก็สั่งเกินๆครับ เดี๋ยวแกจะไปบอก อาซออีกรอบหนึ่ง ประมาณนั้นครับ <coughs> แกมีความฝันนะ แกมีความฝันครับจะเล่าให้ฟัง หลังจากที่เลขออกนี่แหละ มือเลขออกนี่แหละครับเพิ่นฝัน ว่าเพิ่นเนี่ยมีคนแก่คนหนึ่งน่ะ เอาหมกเนื้อมาให้ หมกเนื้อมาให้ใบใส่ใบตองนะครับถือมาให้ หมกใหญ่มาก ใหญ่กว่าแขนอีก แล้วก็เฮียตี๋แกก็รับไว้ครับกับมือเลย2มือเพราะว่ามันเป็นหมกใหญ่มากหมกซ้ำแบบหมกบักใหญ่เลย แล้วแกก็เปิดออกครับ มันเป็นหมกเนื้อนี่แหละ แดงยี่ครึ่งครับแต่หอมมากๆเฮียตี๋เพิ่นก็เลยเอามือครับหยิบกิน แล้วก็มีพริกแล้วก็กินพริกด้วย ในความฝัน ปกติชีวิตจริงครับเฮียตี๋แกจะไม่กินดิบ แต่ในความฝันแกกินเนื้อที่ว่าเป็นหมกๆครับกินดิบ แกบอกว่ามันหอมแกก็เลย ดมกลิ่นแล้วแกก็เลยหิวครับแกก็เลยกินเนื้อดิบๆครับ กินไม่เยอะหรอกกินประมาณนึง กินพอแสบแล้วแกก็มัดไว้ ผู้ชายแก่ครับเอายื่นให้แล้วก็เดินหายไป นี่คือความฝันของเฮียตี๋ แกเลยอยากเล่าความฝันให้ฟังแค่นี้แหละ <coughs> ความฝันบ่ยาวหรอกความฝันสั้นๆครับแต่เป็นฝันคืนวันที่16นะ คืนวันที่16พฤศจิกา แล้วก็รุ่งเช้าก็เป็นวันที่16นี่แหละครับ แล้วแกก็เอาความฝันมาเล่าให้ฟังแกคิดว่า เลขที่แกชอบก็คือ58 58งวดเมื่อกี้ครับแกชอบ35ครับมันออก38งวดนี้แกชอบ58แล้วก็แกก็ชอบ258 358 958นี่คือตัวเลขที่เฮียตี๋แกชอบ แกบอกว่าแกซื้อตัวละหมื่นเลย นั่นแหละครับ งวดเมื่อกี้หลายคนถามหาเลขลับวงในเนาะเฮียตี๋แกก็ไม่ได้บอกครับ แกก็ไม่ได้ไปตามด้วยนะครับเพราะว่าแกก็จะซื้อเลขตัวเดียวครับคือ35มันบ่ออกมันออก38จ่อย มื้อนี้ เพิ่นก็บอกกับผมเนี่ยบอกบ่ยากหรอกบอสันครับบอกแค่ เรื่องจะซื้อเลขต่องวดก็คือเลข58นั่นแหละครับที่ไปที่มาแล้วก็เล่าความฝันให้ฟัง แล้วก็เพิ่นบอกว่าจะสิ้นปีแล้วงวดจะสิ้นปีละ ขอถูกเลข3ตัวจังๆอีกสักงวดเด้อเพิ่นว่า หลายงวดละที่3ตัวยังไม่ถูก งวดนี้เพิ่นก็เลยตั้งใจว่า จะขอ ภาวนาขอโชคให้ได้ถึง3ตัวเด้อเพิ่นว่า คือ ไม่มีใครรู้นะครับว่าเลขมันจะออกตัวไหนเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่แนวทาง ไม่รู้ได้ครับ ลองพิจารณาครับวันที่1ธันวาคม67ทุกสิ่งอย่างครับมันเป็นเพียงแค่ ความฝันนะครับเนาะมันเป็นเพียงแค่ทางเลือก หรือว่ามันจะออก3หาตัวเก่าหรือเปล่าเห็นไหมครับ35มันเป็นเลขอาถรรพ์มันไม่ออกมันไปออก38แต่ว่าแปลกนะ ลูกซอครับมันมีอยู่3คนเนาะ26มันออก62แล้วก็32มันก็ออก32แล้วก็35ไม่ออกไปออก38เรื่องงวดนี้มันจะออกมา3หาตัวเก่าบ่ นะครับมันก็เป็นไปได้ ถ้าหากว่าเฮียตี๋ครับ เพิ่นไปหาซอเดี๋ยวเพิ่นเพื่อเพิ่นถามความหนุ่มความฝันเลขมงคลอีหยังเดี๋ยวเสียมาเล่าให้ฟังส่วนเฮียตี๋ครับแกก็ไม่ได้คุยอะไรครับมากงวดนี้ เพราะว่าแกก็หมดเยอะเหมือนกันแกก็ไม่ถูก อย่างน้อยก็ถือว่าดีเหมือนกันครับแกให้เลขแค่ตัวเดียวเนาะ มันก็บ่หลายหางครับแต่ว่างวดนี้ครับเฮียตี๋แกบอกว่าแกชอบเลข3ตัวก็ลองมึงพิจารณามึงครับ สามารถมักนะบอ ก็สวยอยู่นะครับเนาะ258 358 958มันก็เป็นเลขหลักสูงเหมือนกัน แต่ก็58 35บ่มา เอา 58 ว่างวดนี้ เฮียตี๋ เฮียตี๋เพิ่นเซาตุ้มมงคลกับผมไป หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รอบแล้วมั้งครับ สี่รอบกับรอบบ่หลายครับ รอบละสามตุ้ม ห้าตุ้ม ห้าตุ้ม ประมาณนี้ แล้วก็ซอครับ รอบละ 12 ตุ้ม 12 ตุ้ม 12 ตุ้ม ซอน่าจะประมาณสามรอบแล้วครับ ซอ ซอยังบ่ฮู้ว่าผมยุติในการเช่าตุ้มจนถึงวันที่ 5 ถ้าหากว่าเพิ่นฮู้ก็บ่แน่นะครับเนาะ อาจจะหมดเลยก็ได้ อันนี้คือผมมีให้ทุกคนเช่าถึงวันที่ 5 ธันวาครับ เพราะว่าหลังจากนั้นก็คือผมจะยุติ ตอนนี้ก็คือยังมีโอกาสเช่าได้ถึงอยู่นะครับ บางคนจองไว้อันนี้ไว้ กับผมมาจดซื้อจนยังไว้เรียบร้อยอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเกินวันที่ 5 เสร็จปุ๊บ ผมก็จะยุติทุกกรณีนะครับ เพราะว่าบางครั้งมันก็ถึงช่วงเวลานะครับเนาะ มันก็บ่สามารถเช่าได้ตลอดนะ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่า <coughs> เข้าใจผมนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็บางคนก็เห็นโชค บางคนก็อย่างงู้นอย่างงี้ครับ ก็มีสินะครับเนาะ ของมงคลก็อยากให้มันมีเวลาจำกัดเหมือนกันครับ ก็หวังว่าทุกคนที่เช่าไป อาจจะได้โชคสักวันหนึ่ง อาจจะมีดวงสักวันหนึ่ง ก็ภาวนาให้ทุกคนแบบมีโชคมีลาภครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครจะได้โชคช่วงไหนเวลาไหนเหมือนกัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับ คือเราก็ไม่สามารถมองเห็นได้ ก็เหมือนกับตัวเลขครับ ก็เหมือนกับความฝัน เฮาฝันได้ครับ แต่ไม่รู้ว่าเราจะฝันแม่นหรือไม่แม่นก็แค่นั้นเอง เหมือนกับโชคเหมือนกันครับ เหมือนกับตุ้มมงคลที่ว่าทุกคนที่เช่าไป ก็ใช่ว่าทุกคนจะเห็นผลในเร็วๆวัน แต่ก็ต้องใช้เวลาเหมือนๆกันนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณเฮียตี๋หลายๆครับ ที่ว่าเอาแนวทางตัวเลขมาเล่าให้ฟัง เล่าเนี่ยทักมาหาผมเองเลย เราอยากคุยว่าซั่น ซื้อตัวละเป็นหมื่นครับ เราว่า เอาเป็นว่า 1 ธันวาคม 67 ขอให้ทุกคนครับ โชคดีมั่นหมาน